ตอนนี้นะครับเราก็มากันที่สวนดอกไม้ยายสุขนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าด้านในเป็นไง วันนี้สภาพอากาศก็
แย่
ไม่ร้อนนะครับ
ฝนตก
อาจจะมีฝนบ้างแต่ว่าไม่ได้ตกหนักครับ จนแบบว่าเราไม่สามารถแวะอะไรได้เลยครับ
อย่า
ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนถึงที่สวนนะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับอยู่หน้าทางเข้าเลยครับสวนยายสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อน จอดทางนี้เลย นี่ครับร่มหมวกครับดอกไม้นะครับ ทางที่นี่ให้ยืมฟรีครับ ไปครับคุณแม่แอน ก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะครับ ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวกำลังเดินเข้ามานี่ครับ บรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปนะครับ เยอะนะฮะ
พ่อเอาหมวกไปได้ร่มแล้ว
จะมีกฎกติกามารยาทด้วยนะฮะ ในการเข้าชมสวนนะครับ จะเป็นแบบนี้ฮะ
พี่เอาหมวกให้พ่อกับแม่ไป
นะครับ หลายๆมุมนะครับ มีอาหารทานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน
เจอยำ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 โอ้ยอย่ากัดนิ้ว
ครับผม วันนี้ก็เดินถ่ายรูปเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เอาที่ทุกคนโอเคกับการถ่ายภาพครับ แต่ถ้าถ่ายจริงๆครับ น่าจะเยอะกว่านี้ครับ มุมถ่ายรูปเยอะครับ แล้วก็กำลังเห็นพี่ๆเขากำลังวางแผนครับ ที่จะเพิ่มจุดถ่ายรูปขึ้นมาอีกนะครับ นั่งประชุมกันด้านนู้นนะครับ ส่วนไอดีกับดีๆนะครับ ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะชอบครับ ก็ครับเดี๋ยว พวกเราเดี๋ยวจะไปต่อนะครับ หลังจากจบตรงนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูครับมีที่ที่อยากไปอยู่อีกหลายที่ครับ แต่ต้องดูเวลาแล้วก็สภาพอากาศนะครับ แล้วก็ปริมาณคนที่มาเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะครับว่า
แล้วพาไปตัวมาทำไมอ่ะ
เหมาะที่เราจะเข้าไปไหมครับ หรือเวลาพอไหมนะครับ
แม่ไม่ได้บอกฉันก็
โอเคนะครับ
แม่เขาก็ไปโรงแรม
เดี๋ยวไปกันต่อ ครับผม สำหรับสวนยายสุขนะครับ ที่เราเข้าไปถ่ายรูปตอนนี้ เราถ่ายรูปกันไป
เยอะ
เยอะมากนะครับ
เราก็ไปให้อาหารกระต่าย
แล้วก็กำลังจะไปในที่ต่อไปนะครับ สวนดีๆ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งถ่ายกระต่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว
กระต่าย พกกระต่ายมาด้วย
ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะไปที่ไหนต่อไปนะครับ
พกกระต่าย เนี่ยกระต่ายนะกระต่ายกระต่ายกระต่าย
เดี๋ยวรอดูกันในวิดีโอต่อๆไปด้วย สวัสดีครับ
กระต่ายเรา